เออหัวหลุด
เอาเหี้ย
โอ้ ไอ้คนโดนโน ไอ้คนไอ้คนโดนบู
เล่นเล่น bro
ไอ้คน ไอ้คนเพราะว่าบางคนขับแก๊ปในไอ้นี่เลยว่ะสงกรานต์เลยไม่ไม่เล่นน้ำครับพี่ไม่เล่นน้ำครับอย่าอย่าสาดครับอย่าสาดครับพี่พี่ไม่เอาครับผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นครับอย่าสาดครับพี่จะไปส่งแก๊ปไบค์นี่มันช่างลำบากจริงๆเลยโอ้โหลูกค้าปักหมุดไม่ได้เรื่องเลยโอ้โหกูต้องขับมาอะไรในเมืองวะเนี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยลูกค้าหาไม่เจอเลยเอเลี่ยนก็บุกโลกอยู่เนี่ยอะไรวะโอ้คิดสภาพวันสิ้นโลกแก๊ปไบค์ยังต้องไปส่งของนี่เฮียโจ๊กหมดอะโจ๊กหมดอะโจ๊กหมดอะไอพวกหนุ่มไอพวกหนุ่มทำอะไรอะ กูยิงยิงยิงอะไรอะหนุ่มยิงอะไรอะยิงอะไรอะโอ้ยมันเริ่มยิงโดนแล้วมันเริ่มยิงโดนแล้วโอ้ยเลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย เลือดเหลือหนึ่งเลือดไอ้เหี้ยเอ๊ขับรถในเมืองวันนี้ทำไมเมืองมันดูเงียบๆกันนะกูแค่มาส่งแก๊ปกูเจออะไรเนี่ย นานี้ Here you go count zero Kamen Rider เราจะต้องไปปราบก็อดซิลล่าและทำไมกูเป็นแก๊ปแต่กูต้องมาปราบก็อดซิลล่า
Actual fighting is much more fun than training.
โมเดล
เฮ้ยเฮ้ยมันมี
อืม
เอ็น พี ซี เมื่อกี้ข้างๆถามว่าอยู่เฮียเออใช่กูเป็นแก๊ปทำไมกูต้องมาอยู่นี่วะเฮ้ยมีไซบิ๊กมาแล้วมีไซบิ๊กมาแล้ว
ไป
สองลูกนี้แหละ สองลูกนี้แหละแกไม่รอดแน่
วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีหมาย
ไปแล้วไปแล้วระเบิดตูดระเบิดตูดตำตำโอ้ยังถึกเว้ยยังถึกเฮ้ยมาแตกมาแตกแล้วมาแตกแล้วกูเรียกมอไซค์ได้แล้วเว้ยวู
ไปละ มาละ
้
มาละมาละมาละ
หนานี้
อุ้ย
นั่นนั่น
อุ้ยอุ้ย
เออ
แองกลัสแองกลัส
เออ เออแองกีล่ากูไม่อยู่แล้วกูทำงานเป็นแก๊ปกูไม่ได้เป็นหน่วยพิทักษ์โลกไอ้เหี้ยไปแล้ว
มันกิ้งมันกิ้งไม่ได้
เฮ้ยเจ๊นะไอตัวนี้ดูใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกว่ะตอนดูใกล้ๆเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อยแล้ววะโอ้ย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 
โอ้ยมันลูก
Do they attract each other?
ดูดิแอทแทรกอีอ๋อ ระเบิดไอ้เหี้ย ยิงยิงยิงเฮ้ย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  เบลทนไว้เบลกูมาแล้ว
โอเคพี่ฝั่งนี้ปลอดภัยพี่ปลอดภัยไม่มีอะไร
กูมีกูมีเลือดสี่แบ่งกันคนละสอง
เมื่อไรพี่เท่าไหร่มันก็ตายดีเจอมันชน
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ โอ้
โอ้ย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 กล้องตัดโอ้ยอลังการเหลือเกินไอ้โคตร
ยโอ้ ยโอ้ย
Strategies to defeat it.
วิ่งวิ่ง
ไหวอยู่
เราต้องการ strategy เพื่อจะล้มมัน
เฮ้ยมาแล้ว
Retreat for now yes sir
โอเค มันยังมันยัง
เอออย่างน้อยเฮีย
yes sir เอ้ยมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วหรือเปล่าหรือเปล่า
We're coming up with a defense plan right now.
โอ้อันนี้สมเป็นไคจูหน่อยวะเออ
เออ